สวัสดีครับ สมาชิกแฟนเพจสอนเทรด Forex นะครับ ประจำวันที่ หนึ่ง นะครับ มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ โอเคเนาะวันนี้นะครับก็จะมาวิเคราะห์ทองคำกันต่อด้วยเทคนิค Forex Technical Analysis นะครับ โดยการวิเคราะห์เนี่ยจะใช้ความสัมพันธ์ของสาม time frame นะครับ แล้วก็ความสัมพันธ์ของ indicator นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อวานเอ่อขอไปไม่ใช่เมื่อวานเนาะวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ เราได้วิเคราะห์กันไปว่าทองคำมีสัญญาณขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครได้เข้าตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะก็จะถือนะครับกำไรตอนนี้ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุดนะครับ แต่กำไรที่ดีที่สุดนะครับของวันนี้ขึ้นไปถึงประมาณ สองพัน จุดเลยเนาะอันนี้ไม้แรกนะครับ ถ้าใครถือไม้ที่สองขึ้นมากำไรดีที่สุดก็จะเป็น สองพันสี่ร้อย จุดนะครับ ใครถือไม้สุดท้ายขึ้นมากำไรที่ดีที่สุดก็จะเป็น สองพันเก้าร้อย จุดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลบทิ้งกันก่อนเนาะแล้วเรามาวิเคราะห์กันใหม่เป็นวันๆไปนะครับ ว่าวันนี้ จะมีสัญญาณแบบไหนนะ แต่ถ้าใครถือไม้บายมาอยู่ก็สามารถถือต่อได้นะครับ เพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ ว่าวันนี้จะเป็นสัญญาณแบบไหนต่อนะครับ โอเค เริ่มกันด้วยสัญญาณ ดี หนึ่ง นะครับ ดี หนึ่ง อี เอ็ม เอ นะครับ ก็ยังบอกให้ buy ได้นะ นี่ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ เส้นสีฟ้ายังไม่ตัดลง แสดงว่าไง แสดงว่าก็ยังเป็น ทรงของขาขึ้นอยู่นะครับ ยังไม่เสียทรงเนาะ แต่ว่าอาจจะขึ้นช้าๆแล้วแหละเนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะ sideway up ซะส่วนใหญ่ใช่ไหมมัน ไม่ค่อยเป็นเทรนด์นะครับ แต่ว่า อี เอ็ม เอ เนาะบอกว่ามันยังขึ้นได้อยู่แบบนี้นะครับ สอดคล้องกับ Stochastic ที่หักขึ้น แต่ดูนะตอนนี้มันมาอยู่ในระดับที่สูงแล้วนะครับ คือ เจ็ดสิบห้า ละ เต็มที่เนี่ยได้ประมาณ หนึ่งร้อย ใช่ไหม ตอนนี้ เจ็ดสิบห้า แล้ว เพราะฉะนั้นการขึ้นของมันอาจจะขึ้นได้อีกหน่อยนึง แล้วก็ต้องย่อตัวลงมาเพื่อพักฐานก่อนแบบนี้นะครับ แต่วันนี้เนาะสัญญาณ เอ ดี เอ็กซ์ เริ่มมาแล้วเห็นไหม เอ ดี เอ็กซ์ ยี่สิบห้า นะ สัญญาณสีเขียวแตะแล้ว แต่สัญญาณภาพรวมคือสัญญาณสีฟ้ายังไม่เกิน ยี่สิบห้า แสดงว่ายังไง แสดงว่าแรงซื้อแรงขายยังไม่มากพอในตลาด แต่แรงอะไร แรงบายชนะแบบนี้นะครับ เนาะ สัญญาณระยะกลางก็คือ แมค ดี แมค ดี ตอนนี้เป็นภูเขาก็จริง แต่เป็นภูเขาที่ย่อตัวลงมา เห็นไหม แสดงถึงภาวะไซด์เวย์หรือภาวะย่อตัวหดตัวกลับลงมานั่นเองนะครับ แบบนี้ เพราะฉะนั้น ดี หนึ่ง ในภาพรวมยังบอกว่าหน้า buy ได้เปรียบกว่า เพราะฉะนั้นเราต้องมาหาสัญญาณ buy กัน โอเคไหมครับ แต่เราจะไม่ได้หาจากสัญญาณ ดี หนึ่ง เนาะ เราจะไปหาจากสัญญาณ เอช หนึ่ง เพราะว่าเราเทรดด้วย time frame เอช หนึ่ง ใช่ไหมครับ ก็แล้วแต่สไตล์ของใครของมันเนาะนะครับ ต่อไปก่อนที่จะไป เอช หนึ่ง มาดู เอช สี่ ก่อนนะครับ เอช สี่ ณ ปัจจุบันนะครับ สัญญาณก็ยังบอกว่าเป็นสัญญาณขาขึ้นอยู่ เห็นไหมสีฟ้าตัดขึ้นมาตรงนี้นะครับ สัญญาณยังบอกว่าเป็นขาขึ้น แต่ทำไม เอ้าทำไมมีสีแดงตัดลงมาก็เพราะว่านี่ไง สโตมันสุดไง เห็นไหม เมื่อสโตมันสุดมันก็ต้องพักฐานลงมา ตอนนี้ถามว่าชั่วโมง สี่ ชั่วโมงต่อไปมันจะไปทางไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าสีฟ้ามันชี้ออกข้าง การที่มันชี้ออกข้างแสดงว่าไปได้ทั้งสองทางเลย หรือเกิดภาวะไซด์เวย์นั่นเอง โอเคไหมครับ เนาะ เอ ดี เอ็กซ์ ตอนนี้เริ่มนะครับ สีแรง buy แข็งแรงกว่าแต่เริ่มลดลงหน่อยนึงแรง sell เริ่มสร้างตัวขึ้นมานิดนึงนะครับแบบนี้ก็ยังไม่มีอะไรชัดเจนเนาะนะครับ โอเคนะแล้ว แมค ดี ล่ะ แมค ดี ตอนนี้เห็นไหมเริ่มสร้างภูเขาแล้วแสดงว่าในระยะกลางนะครับมีโอกาสที่นะครับที่ แรง buy จะชนะแรง sell ได้ นะกราฟก็จะพุ่งขึ้นไปข้างบนนะครับ แบบนี้เมื่อเรารู้แบบนี้แล้วนะครับมาหาสัญญาณต่อใน time frame เอช หนึ่ง นะครับ เอช หนึ่ง ณ ปัจจุบันก็เป็นสัญญาณขาขึ้นนี้ไหมขาขึ้นได้ตรงนี้เนาะ เอช หนึ่ง นะครับขาขึ้นมาตอนนี้ก็ขึ้นมาประมาณเท่าไหร่แล้วเอ่ยเดี๋ยวนะ ประมาณ สองพัน จุดนะครับ สองพัน จุดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราดูสัญญาณต่อไปสัญญาณต่อไปก็คือสัญญาณ Sto Sto บอกว่าเห็นไหมทำไมถึงเป็นสีแดงก็มันอยากพักตัวไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเล่นระยะสั้นมากๆสามารถ sell ตรงนี้ได้ sell ตรงนี้ก็เก็บกำไรระยะสั้นไปประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย จุดได้นะครับไม่มีปัญหาเนาะแบบนี้นะครับต่อมานะครับ เอ ดี เอ็กซ์ ขอวงไว้เป็นสีดำก็คือไม่มีสัญญาณใดๆเพราะว่าทั้งสีเขียวและสีแดงไม่มีสัญญาณที่แข็งแรงเลยโอเคไหมนะครับส่วน แมค ดี ล่ะ แมค ดี ก็บอกว่าสัญญาณในระยะกลางของ Time Frame เอช หนึ่ง ก็ยังเป็นขาขึ้นได้ โอเคนะครับแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับวันนี้เมื่อวิเคราะห์จากสาม Time Frame แล้วนะครับก็ควรจะเล่นขา buy มากกว่าแต่ buy ณปัจจุบันโอเคไหมไม่โอเคเพราะว่า Sto มันกำลังถักลงอยู่ต้องรอย่อต่ำกว่านี้นะครับถามว่าต่ำกว่านี้ตรงไหนบ้างอ่ะตรงนี้ละกันนะครับที่แรก ที่จะสามารถ buy ได้นะครับเดี๋ยวขอเป็นสีเขียว ครับสีเขียวเส้นหนาๆหน่อยนะครับสัญญาณแรกที่จะ buy ได้ก็น่าจะเป็นประมาณแถว นี้เนาะหนึ่งเจ็ดสองเก้านี่สวยนะครับ buy ได้ที่นี่ถามว่าใครจะ buy ตรงนี้ได้ไหมได้แต่ไม่นี่เนเมนให้พอก็แล้วกันโอเคนะครับ แบบนี้ ต่อไป ที่จะ buy แล้วสวยก็คือประมาณนี้ก็คือหนึ่งเจ็ดสองห้าโอเคไหมครับเนาะผมให้ไว้สอง สองที่ละกันวันนี้นะครับแล้ว stop loss อยู่ตรงไหนถึงจะสวยประมาณนี้ก็แล้วกันหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์นะครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์หรือถ้าใครจะ safe safe เอา stop loss ตรงนี้ก็คือหนึ่งหกเก้าสองเนาะแต่ให้ประมาณนี้ก็พอละนะครับหนึ่งเจ็ดศูนย์เก้า หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ประมาณนี้นะครับจะได้ อ่า money management จะได้ไม่มากนะครับจะได้ คำนวณหลอดได้ดีขึ้นนะครับก็ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ จุดนะไม้แรกไม้ที่สอง money management ก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จุดแบบนี้โอเคนะครับเนาะเพราะฉะนั้นรอนะครับรอย่อลงมาก่อนแล้วค่อยทำการเข้า buy เนาะถ้า buy นะตำแหน่งปัจจุบันนี้ก็ถ้ายอมรับ money management ได้นะครับความเสี่ยงยอมรับได้ก็โอเคไม่มีปัญหาไม่ว่ากันนะครับลองดูเดี๋ยว วันอังคารนะครับ คือวันพรุ่งนี้จะมาดูกันต่อว่ากราฟเป็นไปในทิศทางที่เราคิดไหมนะครับ วันนี้ก็ให้สัญญาณทิ้งไว้ก็คือสัญญาณ buy นั่นเองนะครับ โอเคเนาะวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ถือว่าถูกต้องนะครับ ให้สัญญาณ buy ก็ถือว่าถูกต้องเนาะทำกำไรไปได้ประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน จุดแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ให้สัญญาณ buy ทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ใครที่สนใจนะครับคอร์สเรียนสอนเทรด Forex นะครับ ชื่อว่าคอร์ส Forex Technical Analysis นะครับมีคอร์สเดียวนะครับ เจอกัน ห้า ครั้งมี ห้า บท เรียนตัวต่อตัวเท่านั้นนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับทางแฟนเพจสอนเทรด Forex ได้ ลิงก์ก็อยู่ด้านล่างคลิป YouTube นี้นะครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตาม อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ จะได้รู้นะครับถึงการอัปเดตคลิปประมาณ สี่โมงถึง ห้าโมงเย็นในทุกๆวันนะครับ ก่อนตลาดอเมริกาเปิดเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดติดตามนะครับ สวัสดีครับ